สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้ครับ คือถ้าพูดถึงเบียร์ในแถบลุ่มน้ำโขงเนี่ย โดยเฉพาะเบียร์ลาวกับเบียร์ไทยนะครับ มันมีความหมายมากกว่าแค่เครื่องดื่มนะฮะ มันโยงไปถึงเรื่องวัฒนธรรม เศรษฐกิจ หรือแม้แต่ความเป็นชาติเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาลองสำรวจเรื่องราวเบื้องหลังเบียร์สองสัญชาตินี้กันดู ตั้งแต่แบบจุดกำเนิดเลย รสชาติที่ต่างกันยังไง การแข่งกันในตลาด ไปจนถึงพวกกรอบกติกากฎหมายที่มันสะท้อนความเป็นลาวความเป็นไทย ในแง่มุมที่น่าสนใจมากๆครับ
ค่ะ คือการเปรียบเทียบเบียร์สองประเทศนี้มันเหมือนเรากำลังอ่านประวัติศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจผ่านเครื่องดื่มเลยนะคะ เราจะเห็นเลยว่าเส้นทางการโต กลยุทธ์ หรือแม้แต่กฎหมายมันต่างกันยังไง แล้วก็ความหมายมันลึกซึ้งกว่าแค่สงครามรสชาติจริง ๆ ค่ะ
โอ้ น่าสนใจมากครับ งั้นเราลองข้ามฝั่งโขงไปเริ่มที่เบียร์ลาวก่อนเลยได้ไหมครับ แบรนด์นี้เขาแข็งแกร่งมากในบ้านตัวเอง จุดเริ่มต้นเป็นยังไงบ้างครับ
เบียร์ลาวหรือบริษัทลาวบริวเวอรี่จำกัดที่เรียกย่อๆว่า LBC นะคะก่อตั้งปี 1973 ตอนนั้นเป็นการร่วมทุนระหว่างฝรั่งเศสกับนักธุรกิจลาว ชื่อแรกเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าเบียร์ลารูค่ะ
อ๋อ เบียร์ลาลู
ใช่ค่ะ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือปี 1975 ตอนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองใช่ไหมคะ รัฐบาลลาวก็เข้ามาดูแลกิจการ กลายเป็นรัฐวิสาหกิจเต็มตัวเลย แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นเบียร์ลาวหรือเบียร์ลออย่างที่เราคุ้นกันนี้แหละค่ะ ซึ่งมันก็สะท้อนประวัติศาสตร์ช่วงนั้นได้ชัดเจนมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ จากเอกชนร่วมทุนกลายเป็นของรัฐไปเลย แล้วเส้นทางการเติบโตหลังจากนั้นล่ะครับ เห็นว่าขยายตัวเร็วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ พอเข้าช่วงทศวรรษ 90 เนี่ย ลาวเขามีนโยบายเปิดประเทศหรือ NEM ก็เลยเปิดรับการร่วมทุนอีกครั้ง ปี 1993 ก็มีกลุ่มทุนไทย อย่างล็อกซลีย์แล้วก็อิตาเลียนไทยเข้าไปร่วมทุนด้วย ตอนนั้นช่วยเพิ่มกำลังการผลิตได้เยอะเลย จากแค่หลักล้านลิตร กลายเป็น 20 ล้านลิตรต่อปี
โห เยอะมาก
TCC International หรือก็คือเครือไทยเบฟเข้ามาร่วมทุนกับรัฐบาลลาว แต่รัฐบาลลาวก็ยังถือหุ้นใหญ่อยู่นะคะ 50%
อือหือ
คือการเข้ามาของทุนระดับโลกนี่สำคัญมาก ๆ เลย มันนำมาทั้งเงินทุน เทคโนโลยีใหม่ ๆ แล้วก็เครือข่ายการตลาดระหว่างประเทศ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้เบียร์ลาวก้าวไปสู่ตลาดโลกได้ค่ะ
ที่หลาย ๆ คนบอกว่ารสชาตินุ่มดื่มง่าย อันนี้เคล็ดลับคือการใช้ข้าวหอมมะลิอย่างที่ได้ยินมาจริง ๆ หรือเปล่าครับ
ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยค่ะ การใช้ข้าวหอมมะลิของลาวเนี่ย มันทำให้เบียร์มี character ที่นุ่มนวล เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เขาก็ผสมผสานกับวัตถุดิบมาตรฐานสากลด้วย พวกมอลต์ก็นำเข้าจากยุโรป hops กับยีสต์ก็มาจากเยอรมนี แล้วก็ใช้เทคโนโลยีทันสมัยจากยุโรป คือมันเหมือนกับการเอาจุดเด่นของท้องถิ่นมารวมกับมาตรฐานสากลได้แบบลงตัวมากๆค่ะ
แสดงว่าตัวหลักๆเลยก็คือเบียร์ลาวลาเกอร์ที่แอลกอฮอล์ประมาณ 5%ใช่ไหมครับ ที่นุ่มๆ สดชื่น เหมาะกับอากาศร้อนๆ แต่ก็คงมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาก็พัฒนามาเรื่อยๆ นะ มีทั้งเบียร์ลาว Dark อันนั้นเป็น dark lager แอลกอฮอล์6%ก็จะเข้มขึ้นมาหน่อย มีเบียร์ลาว White อันนี้เป็น wheat beer สไตล์ก็จะสดชื่นๆ คล้ายๆเบียร์เบลเยียมหรือเยอรมัน แล้วก็มีเบียร์ลาว Gold อันนี้จะพรีเมียมขึ้นมาหน่อย เขาใช้ข้าวพันธุ์พื้นเมืองชื่อข้าวเขี้ยวงู หรือข้าวไก่น้อยนะคะ ให้กลิ่นรสเฉพาะตัวไปอีกแบบ แล้วล่าสุดเหมือนจะมีเบียร์ลาว IPA ด้วยนะ ตามกระแสคราฟต์เบียร์ไปเหมือนกัน
โห ครบเครื่องเลยนะครับ แล้วการที่เบียร์ลาวครองส่วนแบ่งตลาดในประเทศได้สูงมากๆ แบบเกือบ 90%หรือบางทีก็ว่ามากกว่านั้นอีก กลยุทธ์หลักๆของเขาคืออะไรครับทำไมถึงทำได้ขนาดนั้น
แบบลึกซึ้งมากๆ คือมันไม่ใช่แค่ขายเบียร์แล้วไงคะ แต่มันเหมือนขายตัวตน ขายวัฒนธรรม ขายความจริงใจที่เขาเรียกว่า sincerity นะคะ แล้วก็ความภาคภูมิใจของชาติด้วย ประกอบกับบริบทของตลาดลาวเองที่อาจจะยังไม่มีสินค้าอื่น ๆ ที่เป็นตัวแทนความเป็นชาติได้ชัดเจนเท่ากับเบียร์ลาว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วเขาทำยังไงครับถึงสร้างความผูกพันได้เหนียวแน่นขนาดนั้น นอกจากการใช้สัญลักษณ์ชาติอย่างพระธาตุหลวงหรือประตูชัยบนฉลากอะไรแบบนั้น
เขาก็มีแคมเปญที่สื่อสารตรงๆเลยนะคะ อย่างตอนครบรอบ 40 ปี เขาใช้สโลแกนว่าเพื่อนแท้ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากคือพลังการบอกต่อ โดยเฉพาะจากนักท่องเที่ยวที่พอได้ลองแล้วก็ประทับใจรสชาติ แล้วก็เรื่องราคาด้วยค่ะ ราคาเข้าถึงง่ายมากๆ ขวดหนึ่งก็ราวๆ 30 กว่าบาท เบียร์สดบางทีแก้วเราไม่ถึง 20 บาทก็มี
โห ถูกมาก
ใช่ค่ะ มันเลยกลายเป็นของที่แบบต้องลอง must try item แล้วก็เป็นของฝากยอดนิยมไปเลย
อืม เรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวจริง ๆ ทั้งการตลาดที่เข้าใจวัฒนธรรม คุณภาพสินค้า แล้วก็ราคาที่เข้าถึงง่าย ทำให้ดังไกลไปทั่วโลกเลย ล่าสุดเห็นว่าส่งออกไปจีนผ่านรถไฟลาวจีนได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ถือเป็นกรณีศึกษาการสร้างแบรนด์ประจำชาติที่น่าสนใจมากๆเลยนะ สร้างฐานในบ้านให้แกร่งสุดๆ แล้วค่อยก้าวสู่สากล
ใช่ค่ะ เป็นโมเดลที่ชัดเจนมาก
เอาล่ะครับ พักเรื่องเบียร์ลาวไว้ตรงนี้ก่อน ข้ามฝั่งโขงกลับมาที่ฝั่งไทยเราบ้างดีกว่า เส้นทางของเบียร์ไทยนี่ดูจะต่างออกไปเลยนะครับ คือเริ่มต้นด้วยการผูกขาดมานานมาก่อน
ถ้าพูดถึงเบียร์ไทยนะคะ จุดเริ่มต้นเลยก็คือบริษัท บุญรอดบลูเบอรี่จำกัด
สิงห์
ใช่ค่ะ ผู้ผลิตเบียร์สิงห์ก่อตั้งนู่นเลยค่ะ ปี 2476 หรือคศ 1933 เป็นโรงเบียร์แห่งแรกของไทย แล้วก็ครองตลาดมายาวนานมากเกือบ 60 ปีเลยค่ะ
60 ปีเลยแหละครับ แต่ยุคผูกขาดนั้นก็สิ้นสุดลง จุดเปลี่ยนมันคืออะไรครับตอนนั้น
จุดเปลี่ยนคือปี 2534 ค่ะ ตอนนั้นเป็นสมัยรัฐบาลคุณอานันท์ปันยารชุน มีการประกาศเปิดเสรีอุตสาหกรรมเบียร์ ก็เลยเปิดทางให้ผู้เล่นรายใหม่ๆ เข้ามาในตลาดได้ นั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นการแข่งขันที่เราเห็นกันทุกวันนี้
แล้วผู้เล่นรายใหม่ที่เข้ามาแล้วสร้างแรงสั่นสะเทือนมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเบียร์ช้างจากกลุ่มไทยเบเวอเรจใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เบียร์ช้างเปิดตัวปี 2538 จริงๆ ก่อนหน้านั้นกลุ่มไทยเบเวอเรจเขาก็เคยร่วมทุนกับคาลสเบิร์กสร้างโรงเบียร์มาก่อนแล้วนะคะ พอช้างเข้ามาเนี่ยก็เลยเกิดสิ่งที่คนเรียกว่าสงครามเบียร์
อือหือ
แข่งกับสิงห์แบบดุเดือดมากๆเลยช่วงนั้น
ครับผม ซึ่งผลพวงจากสงครามครั้งนั้นก็ส่งผลให้โครงสร้างตลาดปัจจุบันเป็นแบบที่เราเห็นกัน คือมีผู้เล่นหลักๆ แค่ 2 รายใหญ่
ใช่ค่ะ ตลาดเบียร์ไทยปัจจุบันเป็นแบบที่เรียกว่า duopoly ก็คือถูกครองโดยกลุ่มไทยเบฟ ซึ่งมีทั้งช้างลีโอ อาชา แล้วก็กลุ่มบุญรอด ก็คือสิงห์สองกลุ่มนี้รวมกันก็ครองส่วนแบ่งตลาดไปประมาณ 86-90%ได้ค่ะ
แล้วพวกแบรนด์ต่างชาติล่ะครับ อย่างไฮเนเก้นหรืออาซาฮิ
อ๋อ พวกแบรนด์ต่างชาติอย่างไฮเนเก้นซึ่งตอนนี้ก็เป็นพันธมิตรกับสิงห์นะคะ หรืออาซาฮิ พวกนี้ก็จะเป็นผู้เล่นรองลงมา หรือบางทีก็เข้ามาในรูปแบบพันธมิตรธุรกิจมากกว่าค่ะ
เข้าใจครับ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องรสชาติล่ะครับ เบียร์ไทยมีเอกลักษณ์ต่างจากเบียร์ลาวยังไงบ้างครับ ดูเหมือนส่วนใหญ่ก็ยังเป็นลาเกอร์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นลาเกอร์ เน้นดื่มง่าย สดชื่น วัตถุดิบหลักๆ ก็คล้ายกันมอลต์ฮอปส์ยีสต์น้ำ แต่จุดที่อาจจะต่างหน่อยคือ เบียร์ไทยหลาย ๆ ตัวนิยมใช้ข้าวเจ้า เป็นส่วนผสมเสริมเข้าไปด้วย
อ๋อ ใช้ข้าวเจ้า
ค่ะ เชื่อกันว่ามันช่วยให้รสนุ่มนวลขึ้น ลดความขมลง แล้วก็อาจจะช่วยเรื่องควบคุมต้นทุนได้ด้วย ส่วนรสชาติแต่ละแบรนด์ก็จะต่างกันไปนะคะ อย่างสิงห์ก็จะรู้สึกว่ารสคมคลมกลมกล่อมหน่อย ช้างก็จะเข้มขึ้นมา ส่วนลีโอที่นิยมสุดๆ ก็จะนุ่มๆ ดื่มง่าย ราคาเข้าถึงง่าย อาชาก็จะเน้นราคาประหยัดไปเลย
อืม แล้วในการขยายตลาดไปต่างประเทศล่ะครับสองค่ายใหญ่มีกลยุทธ์ที่ต่างกันด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่าไม่เหมือนกัน
อันเนี้ยน่าสนใจค่ะ คือใช้คนละแนวทางกันเลย ไทยเบฟหรือช้างเนี่ยจะเน้นไปที่การซื้อกิจการหรือ M&A ตัวอย่างชัดๆเลยก็คือการเข้าไปซื้อหุ้นใหญ่ของซาเบโกซึ่งเป็นเบียร์อันดับหนึ่งของเวียดนาม
อ๋อ ไปซื้อเลย
ใช่ค่ะ ส่วนบุญรอดหรือสิงห์เนี่ยจะเน้นการสร้างพันธมิตรหรือ partnership มากกว่า อย่างล่าสุดก็กลับไปจับมือกับคาลสเบิร์กอีกครั้ง เพื่อใช้เครือข่ายการผลิตแล้วก็จำหน่ายทั่วโลกของเขา
แต่ก็มีที่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ที่เหมือนกันคือทั้งคู่ก็ใช้ Sport Marketing หรือการตลาดผ่านกีฬาเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างแบรนด์ในระดับโลกเหมือนกัน
ครับผม นอกจากสงครามของยักษ์ใหญ่สองค่ายแล้วเนี่ย ช่วงประมาณ 10 ปีหลังมานี้ก็มีอีกกระแสหนึ่งที่มาแรงเหมือนกัน คือกระแสคราฟต์เบียร์ไทย
อ๋อ อันนี้เติบโตขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะช่วง 10 ปีหลังนี่แหละ มาจากกลุ่มคนรุ่นใหม่ ๆ ที่อยากได้เบียร์รสชาติที่มันหลากหลายขึ้น สร้างสรรค์ขึ้น มีการเอาวัตถุดิบท้องถิ่นมาใช้เยอะเลย ผลไม้บ้าง สมุนไพรไทยบ้าง เพื่อสร้างเอกลักษณ์ แบรนด์ที่หลายคนน่าจะคุ้นหูกันก็อย่างเช่น ชาละวัน ชิดเบียร์ดิวานอม สโตนเฮดแล้วก็อีกเยอะเลยค่ะเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ เห็นเยอะขึ้นมาก แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางของคราฟต์เบียร์ไทยเนี่ยจะเจอกับอุปสรรคสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องข้อกฎหมายใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะสำหรับคราฟต์เบียร์ไทย คือเรื่องกฎหมายสุราของไทย โดยเฉพาะประกาศกระทรวงการคลัง เขากำหนดเงื่อนไขการผลิตที่ค่อนข้างเข้มงวดมากๆ อย่างถ้าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยต้องมีทุนจดทะเบียนอย่างน้อย 10 ล้านบาท แล้วก็ต้องมีกำลังการผลิตขั้นต่ำอีกอย่างน้อย 100,000 ลิตรต่อปี ถ้าจะขายส่ง หรือถ้าจะขายปลีกด้วยก็ต้อง 1 ล้านลิตรต่อปีเลย
โห เยอะมากสำหรับรายเล็ก
ใช่ค่ะ ส่วนถ้าเป็นโรงเบียร์ขนาดเล็ก หรือที่เรียกว่า brewpub ที่เราเห็นตามร้านอาหารนะคะ อันนั้นก็มีข้อจำกัดอีก คือห้ามบรรจุขวดหรือกระป๋องขายออกนอกร้านเด็ดขาดเลย ขายได้แค่เบียร์สดในร้านเท่านั้น
เงื่อนไขแบบนี้มันก็เลยทำให้ผู้ผลิตรายย่อยๆ หรือพวก home brewer ที่ต้มเบียร์เองที่บ้านเนี่ย เข้าสู่ตลาดอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้ยากมากๆ ซึ่งมันต่างจากหลาย ๆ ประเทศ รวมถึงลาวด้วย ที่ดูจะผ่อนปลนกว่าสำหรับการผลิตในระดับเล็กๆ
ถูกต้องค่ะ
นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่มีการเรียกร้องกันมาตลอด ให้มีการแก้ไขกฎหมาย เพื่อเปิดโอกาสให้คราฟต์เบียร์ไทย ได้เติบโตมากกว่านี้
ใช่เลยค่ะ ข้อจำกัดทางกฎหมายนี้เป็นกำแพงสำคัญจริง ๆ ของวงการคราฟต์เบียร์ไทยเลย
ครับ อุปสรรคด้านกฎหมายนี่เป็นเรื่องใหญ่ของผู้ผลิตไปแล้วนะครับ แต่ถ้ามองในมุมผู้บริโภคบ้าง วัฒนธรรมการดื่มเบียร์ของคนไทยเรา มีอะไรที่น่าสนใจหรือเป็นเอกลักษณ์บ้างครับ อย่างที่เห็นกันบ่อยๆเลย คือการเติมน้ำแข็ง
อ่าใช่เลยค่ะ เรื่องการดื่มเพื่อสังสรรค์เป็นกลุ่มๆ หรือดื่มคู่กับอาหารรสจัด ส้มตำยำหมูกระทะ อันนี้ก็คงคล้ายๆกับหลาย ๆ ที่นะคะ แต่เอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากๆของไทยก็คือการเติมน้ำแข็งในแก้วเบียร์นี่แหละค่ะ
ใช่เลย
คนต่างชาติอาจจะมองว่าแปลกมาก แต่สำหรับคนไทยนี่คือเรื่องปกติธรรมดาเลย อาจจะเพราะบ้านเราอากาศร้อนใช่ไหมคะ ก็อยากให้มันเย็นนานๆ หรือบางคนก็อาจจะอยากลดความเข้มของแอลกอฮอล์ลงนิดหน่อย
ครับผม ทีนี้ลองมองภาพกว้างขึ้นไปอีกนิด ในระดับภูมิภาคลุ่มน้ำโขงหรือ GMS บ้างครับ มีข้อมูลบอกว่า ลาวเนี่ยบริโภคแอลกอฮอล์ต่อหัวสูงสุดในกลุ่มนี้เลย ทั้งๆที่ตลาดดูจะเล็กกว่าไทยหรือเวียดนามด้วยซ้ำ
ข้อมูลเป็นแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าโครงสร้างตลาดมันต่างกันมาก อย่างที่บอกไป ลาวเป็นกึ่งผูกขาดโดยเบียร์ลาว ที่มีคาลสเบิร์กกับ TCC ถือหุ้นร่วมกับรัฐบาล ส่วนไทยเป็น duopoly คือไทยเบฟกับบุญรอด เวียดนามนี่การแข่งขันจะสูงกว่ามีไฮนิเกนเป็นผู้นำตลาดอยู่ ส่วนประเทศอื่น ๆ อย่างเมียนมาหรือกัมพูชาเนี่ยผู้เล่นต่างชาติทั้งไฮนิเกนคาลสเบิร์กหรือแม้แต่ไทยเบฟเอง ก็มีบทบาทค่อนข้างสูงค่ะ
อ๋อ ต่างกันไปในแต่ละประเทศ แล้วก็มีอีกประเด็นที่เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันคือ เรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกระบบ โดยเฉพาะในลาวใช่ไหมครับ เห็นว่าสัดส่วนสูงมาก
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นปัญหาที่น่ากังวล มีข้อมูลจากองค์กรชื่อ Tracit นะคะ เขาชี้ว่าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกระบบในลาวเนี่ยสูงถึงประมาณ 1 ใน 3 ของทั้งหมดเลย
โห1ใน 3
ค่ะ ปัจจัยมันก็มีหลายอย่างทั้งเรื่องราคาที่มันถูกกว่ามากๆ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องภาษีสรรพสามิตของสินค้าถูกกฎหมายที่ค่อนข้างสูง ซึ่งลาวก็เพิ่งขึ้นภาษีไปเมื่อปี 2023 ด้วย แล้วก็อาจจะเรื่องการขาดความตระหนักถึงอันตรายของเครื่องดื่มพวกนี้ ที่อาจจะมีสารปนเปื้อน อย่างเช่นเมทานอล
ครับ รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายที่อาจจะยังไม่เข้มแข็งพอด้วยค่ะ
ค่ะ ผลกระทบก็น่าเป็นห่วงนะครับ ทั้งด้านสุขภาพอย่างที่เราเห็นข่าวกันอยู่บ้าง เรื่องการเสียชีวิตจากเหล้าเถื่อนหรือเหล้าปนเปื้อนทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคนท้องถิ่นเอง แล้วก็ยังมีผลกระทบด้านเศรษฐกิจอีกที่รัฐก็เสียรายได้ภาษีไป ผู้ประกอบการที่ทำถูกกฎหมายก็เสียประโยชน์ ใช่เลยค่ะ ทาง TRCIT เขาก็มีข้อเสนอแนะถึงรัฐบาลลาวหลายอย่างนะคะ เช่น ควรจะดึงผู้ผลิตรายย่อยๆ ให้เข้ามาอยู่ในระบบมากขึ้น กำกับดูแลคุณภาพให้เข้มแข็งขึ้น บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง สร้างความตระหนักให้ผู้บริโภค แล้วก็ทำให้สินค้าที่ถูกกฎหมายเนี่ยมันเข้าถึงง่ายขึ้น หรือมีความหลากหลายมากขึ้น รวมถึงการควบคุมสารตั้งต้นอย่างเอทานอลไม่ให้มันรั่วไหลไปสู่ตลาดมืดได้ง่าย ๆ ค่ะ
ครับผม ความแตกต่างของตลาดแล้วก็ความท้าทายเหล่านี้เนี่ยดูเหมือนว่าส่วนสำคัญมันมาจากบริบททางกฎหมายที่แตกต่างกันด้วย ลองเทียบให้เห็นภาพชัดๆ อีกสักครั้งได้ไหมครับว่ากฎหมายควบคุมแอลกอฮอล์ของไทยกับของลาวเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างครับ
โอ้ ต่างกันมาก ๆ ในหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ เริ่มจากด้านการผลิตก่อนนะคะ อย่างที่คุยกันไป ไทยถึงแม้จะเปิดเสรีแล้ว แต่กฎเกณฑ์สำหรับรายย่อย พวกคราฟต์เบียร์หรือสุราชุมชนเนี่ยยังเข้มงวดแล้วก็ซับซ้อนกว่ามาก ทั้งเรื่องทุนจดทะเบียน ทั้งกำลังการผลิตขั้นต่ำ ในขณะที่ฝั่งลาวเนี่ยการผลิตระดับเล็ก ๆ หรือระดับครัวเรือน พวกเหล้าไหเหล้าขาวพื้นบ้าน ข้อจำกัดดูเหมือนจะน้อยกว่า อาจจะขึ้นอยู่กับการควบคุมของท้องถิ่นนั้น ๆ มากกว่า
ครับ
ต่อมาด้านการจำหน่าย อันนี้ไทยเข้มงวดกว่าชัดเจนเลยค่ะ มีทั้งเรื่องเวลาห้ามขายใช่ไหมคะ บ่าย2ถึง5โมงเย็น แล้วก็เที่ยงคืนถึง 11โมงเช้า
ใช่ครับ ช่วงเวลาหากินเลย
<laughs> ค่ะ แล้วก็มีวันห้ามขายอีก วันสำคัญทางศาสนา วันเลือกตั้ง สถานที่ห้ามขายก็เยอะ วัดโรงเรียน หอพัก ปั๊มน้ำมัน สวนสาธารณะ สถานที่ราชการ รูปแบบการขายก็มีข้อห้าม ห้ามขายผ่านตู้หยอดเหรียญ ห้ามเร่ขาย ห้ามมีโปรโมชั่นส่งเสริมการขายแบบลดแลกแจกแถม แล้วก็อายุผู้ซื้อก็ห้ามขายให้คนที่อายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์
อืมหืมเยอะมาก
ใช่ค่ะ ส่วนของลาวเนี่ยข้อจำกัดเรื่องเวลาสถานที่ดูจะน้อยกว่ามาก ยกเว้นแค่สถานบันเทิงที่ต้องปิดตอน 23นาฬิกา30 นาที ส่วนอายุผู้ซื้อก็ห้ามขายให้เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี
ต่างกันพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่ต่างกันสุดๆเลยคือด้านการโฆษณา ของไทยเรามีพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พศ 2551 ที่เข้มงวดมากๆ คือห้ามโฆษณาที่แบบอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงใจให้ดื่มโดยตรง ห้ามแสดงภาพสินค้าหรือบรรจุภัณฑ์หรือโลโก้แบบชัดเจน
ใช่ครับ เห็นเบลอๆกันตลอด
ค่ะ แล้วโฆษณาทางทีวี วิทยุก็ทำได้แค่ช่วง 22 นาฬิกาถึงตี 5เท่านั้น แล้วเนื้อหาก็ต้องเป็นเชิงสร้างสรรค์สังคมหรือให้ข้อมูลเท่านั้นด้วย ในขณะที่ลาวเนี่ยแทบจะไม่มีกฎหมายเฉพาะที่ควบคุมการโฆษณาแอลกอฮอล์โดยตรงเลย เขาจะใช้หลักการโฆษณาสินค้าทั่วไปมากกว่า
โอ้โห ต่างกันสุดขั้วจริง
เมาแล้วขับหรือห้ามขายให้คนเมาที่ครองสติไม่ได้ หรือเด็กต่ำกว่า 18 ห้ามเข้าสถานบันเทิง แต่บทลงโทษของไทยดูจะหนักกว่านะคะ อย่างดื่มในที่ห้ามดื่มหรือเมาแล้วขับเนี่ย ของไทยกำหนดค่า BAC ไว้ไม่เกิน 0.50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ มีโทษทั้งจำคุก ทั้งปรับทั้งพักใช้ใบขับขี่ ส่วนของลาวเนี่ยทราบมาว่าเขากำหนดค่า BAC สูงกว่าน่าจะ 0.80 สำหรับผู้ขับรถขนส่งสาธารณะนะ แล้วก็ดูจะเน้นไปที่มาตรการทางปกครองหรือการปรับมากกว่า
ครับผม คือภาพรวมตรงนี้มันอาจจะสะท้อนแนวคิดที่เรียกว่า paternalism หรือการที่รัฐไทยมองว่าต้องเข้ามาดูแลปกป้องประชาชน หรืออาจจะเน้นเรื่องศีลธรรมมากกว่า ซึ่งมันทำให้กฎระเบียบต่างๆ ดูเข้มงวดกว่าลาวมากๆในทุกๆ ด้านเลยครับ
ชัดเจนมากเลยครับ เห็นภาพเลยว่ากฎหมายไทยนี่เข้มงวดกว่าแทบจะทุกมิติเลยจริง ๆ สรุปแล้วการเดินทางของเบียร์ลาวก็คือความสำเร็จของการสร้างแบรนด์ชาติ ที่ผสานทั้งคุณภาพ วัตถุดิบท้องถิ่น การตลาดเชิงวัฒนธรรม จนส่งออกไปได้ทั่วโลก แม้ว่าจะยังมีความท้าทายเรื่องเครื่องดื่มนอกระบบอยู่ก็ตาม ใช่ค่ะ ส่วนเบียร์ไทยก็เป็นภาพของการแข่งขันที่ดุเดือดของสองยักษ์ใหญ่ ที่ใช้กลยุทธ์แตกต่างกันไป พร้อมกับมีคลื่นลูกใหม่อย่างคราฟต์เบียร์ที่กำลังพยายามดิ้นรนอยู่ภายใต้กฎหมายที่เข้มงวด ซึ่งการกำกับดูแลที่ต่างกันมากๆนี้ มันก็ส่งผลต่อโครงสร้างตลาด นวัตกรรม แล้วก็วัฒนธรรมการดื่มอย่างที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ
ครับผม ฟังดูแล้ว เรื่องราวของเบียร์เนี่ย มันสะท้อนอะไรได้เยอะกว่าที่คิดนะครับ ทั้งวิถีทางแต่งานเศรษฐกิจ อัตลักษณ์ของชาติ กลยุทธ์ทางธุรกิจ หรือแม้แต่ปรัชญาในการกำกับดูแลสังคมที่ต่างกัน สงครามเบียร์ที่เราพูดถึงกัน มันอาจจะสะท้อนตัวตนของคนลาวและคนไทยได้มากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ
มันเป็นมากกว่าแค่เครื่องดื่มจริง ๆ ค่ะ มันสะท้อนภาพใหญ่ของสังคมและเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้ได้เป็นอย่างดีเลย
มีประเด็นที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ ในยุคที่แบบว่าทุนมันไร้พรมแดนมากขึ้น แบรนด์ใหญ่ ๆ ทั้งของลาวและของไทยเอง ต่างก็เชื่อมโยงกับทุนข้ามชาติมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้ง Carlsberg ทั้ง TCC หรือการ M&A ต่างๆ แล้วสัญลักษณ์ของความเป็นชาติที่เคยแข็งแกร่งมากๆ เนี่ย มันจะยังคงอยู่เหมือนเดิมไหม หรือจะค่อยๆ เปลี่ยนไป
น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ แล้วพออาเซียนมันเชื่อมโยงกันมากขึ้นไปอีกเนี่ย ภาพลักษณ์ที่ต่างกันของเบียร์ลาวกับเบียร์ไทย มันจะค่อยๆ จางลง หรือว่าการแข่งขันมันจะยิ่งดุเดือดขึ้นไปอีก แล้วการเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันจะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นรายเล็ก ๆ อย่างคราฟต์เบียร์ได้มากขึ้นไหม ถ้าหากว่ากฎหมายมันผ่อนคลายลงจริง ๆ รสชาติแห่งอนาคตของเบียร์ในลุ่มน้ำโขงมันจะเป็นยังไงต่อไป อันนี้เป็นคำถามที่น่าติดตาม แล้วก็คงต้องขบคิดกันต่อไปนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกเรื่องเบียร์ลาวและเบียร์ไทยก็คงต้องหมดเวลาลงเท่านี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ